สวัสดีครับลุงเดชไปกรุงเทพ เอามาดูคุณปู่ครับ กลับมาหล่อเหมือนเดิมแล้ว รอบนี้ไล่กี่วันเนี่ย ฮะจารอด
ถามจันโอครับ
ฮะ
ต้องถามจันโอ
โอ้ จานโอทำ พังตลอดเลยครับคันนี้ สองรอบแล้ว แต่รอบนี้เดี๋ยวเราจะตัดข้างหน้าออก มันยาวเกินไป เดี๋ยวต้องวัดตัดครับ
มาพีมาพี
แม่ไปเจอไปยัง ไม่สิที่ไหน
อันนี้ดัดเอาเลยบ่ ใช้เหล็กเดิมเลยบ่
เดินครับ
โอ้ ไหน ไม่ อยู่ไหมนี่ เชื่อมอยู่ไหมนี่
ถ้าไม่เหยียบก็ไม่อยู่เลย
ถ้าไม่เหยียบก็ไม่อยู่เลย ถ้าไม่เหยียบก็อยู่
ถ้าเหยียบก็ไม่อยู่ อะไรถ้าไม่เหยียบก็ไม่อยู่
มันต้องพูดแบบนี้มันเป็นเคล็ดเนาะ
งงเลย
เป็นเล่น
งงหมดเลยไม่เหยียบไม่อยู่
มันต้องพูดแบบนี้เลยมันต้องเป็นเคล็ด
ดูฝั่งนี้หน่อย หืม เชื่อมแค่นี้นะ
จะไปไหนมัน
เหล็กฉากอ่ะ อยู่ไหมนี่
รู้มันจะไปไหนมัน
ถ้าไม่เหยียบก็ไม่อยู่
อืมไม่อยู่ไม่อยู่
ถ้าไม่เหยียบก็ไม่อยู่ถ้าไม่เหยียบก็อยู่ถ้าเหยียบก็ไม่อยู่เหยียบก็ไม่อยู่ได้
โอ้ ดูจัดอดเขาเปะๆไว้เนี่ย ใส่ยาวมานี่เลยนี่ เนี่ย
ตอนนี้ลืมหรือเปล่าไปดูกัน
นี่ไม่อยู่แล้ว
ยังยังยัง
สั่นๆไปก็ลด
แล้ว
อะไรสิ
อ๋อบูท อะไรกี่โค้ดอยู่
ผมว่าปักใจ
สลักนี่ไม่รวมออด
สลับบูทไม่รวม มันรวมเบ้า รวมหูมัน
อยากดูแล้วเนี่ย
จัดดูแล้ว
เอ๊ะทำไมตอนตอนโยกดูทำไมมันเหมือนรวมรวมบูทวะ เนี่ย
ไม่รู้ว่า
ยัดหลักปิ๊กนะ
ยัด
ฮะ
ดีอ่ะนี่นั่นอ่ะ สลักกับบูทอันเนี้ยน่ะ
ยัดไอ้ตรงนั้นเลยหอก
เนี่ยนะ
เป็นเส้นอ่ะ
โอ้มันหอกวะ มันน่าจะทำบูทมาด้วยเนาะตรงนี้น่ะ ทำไมมัน
มันมันยังไม่เข้าใจอ่ะมันไม่ได้เล่นตัวเลยทำไมมันกินได้งงไหม
หืม
มันไม่ได้เล่นตัวนะ หูตัวนี้กับสลักอ่ะมันจะอยู่เฉยๆอ่ะแต่ทำไมมันรวมได้ ตัวที่เล่นตัวก็คือสลักกับบูทแกนแค่นั้นเอง
แสดงว่าบูทนี้มันแข็งกว่า นี่ สรุปแล้วเมื่อเช้าว่าจะไปซื้อ บูทบูทนี้ครับไม่ได้ซื้อแล้ว จะออดบอกว่าไม่เป็นไร ต้องพอกตัวนี้นี่ ตัวนี้ต้องช่างมาทำให้ครับ พอก แล้วก็ขวานใหม่
ต้องตั้งกล้องไม่ได้
ตั้งกล้องไม่ได้ ที่
โอ้
นู่
ไหน
ซาลาเปา
แบงค์ แบงค์สามสิบ
มาสิมา
สามสิบแล้วนั่นท่านน้อง ทาง
เราทำด้วย
ดันดูดิ ดันบังฝุ่นอ่ะ เออนั่นแหละนั่นแหละมันเหยียบ ต้องตัดออกประมาณนี้เลย นี่
ประมาณกี่เซน
หืม ไหนตลับเม็ดอยู่ไหน ประมาณสิบเซนอ่ะ
เซนจะได้เบื่อ
ตัดออก
ตลับเม็ด
ใส่กันมา
นี่เอา
เส้นมา
ดึงดูสิ ไหนสิบเซน
เรียกกลับมาขึ้น
นู่นแหละ พอดีแหละ
อยากเสร็จ
สิบเซนอ่ะ เออนั่นแหละ
สิบเซนพอดี
พอดี
เตามาดีลง
หน้าเตาหรือ เราอยู่ก็แบบใหญ่ๆนะ
เต้าอะไร
ดีเส้นหน่อย วัดกิน สิบเส้น
ไหนตู้
ไม่ใช่จานนะพี่มัน หาอะไรไว้คิดด้วย
เออมันเปื้อนฝุ่นอยู่
นั่นนะเอากรรไกรขีดก็ได้ให้ควงก็ได้ โดยช่าง ผู้ทำงานนาน ใช่ไหมธง
มัวแต่กะ มัวแต่ปรึกษาอะไร
โมเดเทียงกันอยู่นั่นแหละ
เอาไงดีวะ
กว่าจะได้ลงมือทำ
ไม่ร้องเลยว่าเขาร้องด้วยเขาอะร้องไปเลยเออ
อืมเอานี้แหละ ไม่น่าจะพังอีกนะ น่าจะไม่เหยียบแล้ว
คันซีหลุดเลยแหละ
เล่นบอย
เห็นไหม
โอ้ขี่นาวีวังปันนี้
เอาพี่มาโอ้มันมองไม่เห็นเราไปตามเหล็กเลยนะ
เอ็งไม่นุนเนาะ
เอา
เออเดี๋ยวกดลองลอง
ตัดมาก่อน
มันมองไม่เห็นเดี๋ยว
เห็นไหมน่ะ
ไอ้ทงมันไม่กดอ่ะ
ถ้ามองเห็นจะว่าทิ้งเหรอ
เอามีดกรีดเลยไหม
อ๋อ ไปไหนจ๊ะ
ลงหน่อย เออ และขีดรถ ไอ้ธงขีดยังไงไม่เห็นเส้นเลยวะ
เห็นอยู่แต่มันไม่ดับ
เออนั่นแหละ
เห็นอยู่แต่มันไม่ดับ
เดี๋ยว
ไปนู่นยังไง
ต้นกลางแค่มันเงินติด
เอาเขาเข้าไปนุนนุนนุน
นนนุ่น
จับจับ
ให้มันดีหน่อยจะได้พาไป รับจ้างใส่บังฝุ่น
เดี๋ยวอันมันตกงาน ได้ระเบิดตัวทงมันมันเชิดอย่างนี้วะ
ผมไม่รู้อ่ะผมรู้อ่ะผมได้แล้ว
ลงหน่อยทงลงนิดหน่อย พอเอา ขีดเลย
เธอมันเปรียบเยอะกันเลย
เอ็งเอาลงนิดหน่อยวะออด
มันมันไปอย่างนั้นเหรอ
ไม่รู้หรือเนาะ
อี ร้อนขีดเสร็จแล้วก็ดูเส้น
ขีดมาลด ไม่เป็นไรหรอก
ติดมือฟรีเลยทิ้งไว้
เองก็ไม่ยอมวัดตัดก่อนเนาะค่อยใส่ มันจะง่ายกว่า
โอ้ไม่รู้เอาไปเท่าไรเนาะใช้เท่าไร แต่จับบางฝุ่นมาใส่รอยเดิมยัง ครึ่งวันแล้วเนาะ มือดันขึ้นอีก
เอา ลอยเลย
อู้ยังได้เลย
เออ
แต่มันก็ตรง
นั่นแหละ ตัดเลยนี่ ทงเอาตลับเมตรดึงหน่อยสิ เท่ากันไหม
เพราะตรงกลางมันจะยาวมันจะสูง
อืม
ก็สิบเซนนี้
สิบไหม นี่แหละ
โอ้มีคานออกมาเซนแล้ว
ฮะ
สองสองเซนสองมิล
ทางนี้นะ
สองมิล
ทางนี้ต่ำไปป่ะ
ครับ
ว่าแล้ว
ต่ำไปนิดหน่อยป่ะ ถึงสิบไหม
เดียว
เป็นไรแล้วนิดเดียวอ่ะ
นี่กัดเคือได้ตัดเคือ
ตัดเลย ดึงคนหนึ่งตัดคนหนึ่ง อย่างงั้นตัดไม่ออก มันต้องดึงถางครับ
ถูกแล้วคนนั้นน่ะถูกแล้วรอบนี้มันเอียงคนนี้น่ะ หาเราเอียงไปทางคนขับคนนั้น ไม่สูงเลย
นี่เป็นคนขับ
เฮ้ยมาเอาเก็ตตัดเลยออส ฮะ
อื่นก็ทำทาง
เอาเก็ตตัดเลย
ต้องให้ ต้องให้อันอีสานใต้
เกินแต่เด็กเกิดบะเนื้อ
ต้องให้อีสานใต้รำแต่งคำให้ดูก่อน
มันยันใหญ่นะขั้นใหญ่แข็ง แบบนี้
มันเคยมีแต่มันหายไปไหนไม่รู้
ที่ถ้าตัดบังฝุ่นเนี่ยเขาต้องรีดก่อน รีดในเป็นรองแล้วค่อยฉีกไว้เลยถ้าพี่ตัดทีเดียวมันคือได้
ต้องกรีดก่อน ไม่ใช่รีดเขาเรียกว่ากรีด
เออต้องกรีดก่อน
เออเองนี่ไง
มันมีอะไรให้นำรองเนาะ วีก็วีก็น้อยนี่นู่น
เออนั่นแหละกรีดนั่นแหละ
ดักไม่เลยตา
โอ้แคตเตอร์นี่ ผ่านสนามบาลายสนามนี่ ตรงข้างหน้านี่
เราเฮ้ย
ทงบีเออบีอย่างนั้นเลยทง นั่นแหละออดรีดก่อนกรีดจากนี้ก่อนทงบีเนี่ยนะ เออนั่นแหละบีออก เออนั่นแหละเอากรีดก่อน ให้มันได้ยาวๆจะหน่อยก่อนจึงค่อยตัด
ใส่โคม
บีอีกทงบีอีก เออนั่นแหละนั่นแหละ เออ ต้องให้บอกอีกแล้ว
ทำเองเลยต้องทำเอง
นี่ถ้าไม่มาไม่เสร็จลงนี่
ทำเองถึงจะเสร็จเลย
เออ มัวแต่เถียงกันอยู่นั่นแหละ
มันก็ตัววีจะเกิด
เอาดึงออกเลยทองดึง เองดึงอันนี้เลยเดี๋ยวให้อด หั่นเลย
นี่จ้ะได้เห็นได้เห็น อ่ะทำอีกทำไปเรื่อยๆกัน
ไม่เองดึงมันนี่แหละดึงออกอ่ะดึงฉีกออกอ่ะ
มัน
เออ
มันไม่มีแรงดึงมันน้อยเกิน
น้อยเกินมา โอ้เสียงอะไรมันดิ้นด่วนแท้
ฟังเสียงตอบ
ฮะ
ตอบมาทำไมไม่กลับพี่วุฒิบอกพี่วุฒิไอ้นี่ว่าทำไมหมอความ
อันนี้มันตัดง่ายอยู่คุณ
เออมันเริ่มยาวแล้วมันก็ตัดง่าย เดี๋ยวเรามารอดูกัน ว่าตัดออกสิบเซนแล้ว ถ้าดึงไป ถ้าเราพับไปชนยาง นิดหน่อยไม่เป็นไร แต่ถ้าชนเยอะ ยังไงก็ขาดถ้ามันปีนกองดินอะ ส่วนมากที่ขาดนี่ไม่ใช่ปีนกองดินป่ะ
จุ่มตัวจุ่มได้ที่ขาดนี่ จุ่มแล้วนะ
คือนายเต้นเนาะ
นั่นเลย
มันบิดมันกดมันกดข้างหลังเออ
เออ
อยู่แค่นี้ หนีปะ
บอกเลยมันดื่มเลยนี่นะ
อด เจียเจียอดอดเอานี่เจียเมียดเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยเจียเลยให้มันเป็นสากๆมันเข้าดี เอาหินเจียเลยปรีดเลย โน่นปรีดเกียงก็ได้นั่นน่ะ นั่นน่ะ
โอเค
เออ ให้มันสากๆมันจะได้ตัดเข้าดี แล้ว เหมือนกับหั่นหมูแหละเหมือนเรารับเหมือนหั่นหมูอ่ะ เอามาดูดิ
มัน
คมดีไหม
มัน
นี่กับนี่ยังไงกันนี่
มันดี งานคมไหม
คมคมคม
เออกรืดเลยทีนี้ พูน เห็นไหม มันต้องชอบแบบสากๆมันถึงจะเข้าดี นี่ทำไมผ้าใบมันเยอะเลยเนาะ เนี่ยผ้าใบอย่างนาเลย นี่ เออ นั่นแหละ
ยังไม่ได้ครึ่งทางเลยคือ
ไลฟ์สดบ่
ติดโอนไม่ได้
แกถ่ายเมื่อวานแกเพิ่งลงวันนี้
อ๋อ
เขาไม่รู้เหรอ
ทำไปหลังเยอะทำ
นี่พอดีเลยเอาเอาไปใส่ ที เอฟ ไอ เนี่ย เนี่ย เอาไปใส่ ที เอฟ ไอ
จะไปไหน
ใส่ข้างหลังอ่ะ
อืมปิดปุ้ย
บังฝุ่นหลังอ่ะ <laughs>
แค่รุ่นใหม่วะ
โอ้โหเมื่อยมือแล้วเลย ได้คือทาง กำลังเสียงเสียงยังสวยเลย
โอ้ เรียบร้อยหัก บานก่อน <coughs> อีกปั่นตรงหน้ามันอะให้มันเป็นเหมือนเหมือนเลื่อยก็ได้วัด เออนั่นแหละเอออยากอยากอย่างนั้นแหละ และเข้าดี และ แล้ว นี่แหละกรืดกรืดกรืดเลย หั่นนี่ ลองหั่นนิ้วไปทงดูก่อน
ไม่เข้าล็อกสี่สิบห้า
เมื่อมันจะสูงไหนอด
ประมาณนี้ไปประมาณนี้แหละ
มันตะเลิดเส้นเยอะมันนะ
มันห่างมัน
ฟึด เฮ้ย อืม เอา ทงลองลองลองถีบไปดูดิ เอามือดันดูดิเอาถึงรอไหมเอา
ถึงมันเริ่ม
ฮะ อ๋อขนาดนี้ไม่เป็นไร ขนาดนี้แหละ ไม่ขาดแล้วทีนี้
มันยังไม่คืนทรงเพราะมัน
หืม
ผ้าใบมันยังไม่คืนทรง อยู่บนรถมันเบี้ยวเป็นเดือนเนาะ กว่าจะเข้าทรง
เอาใส่นู่นไป จะได้ใส่สายจะใส่ยากอีก สายไฮดรอลิกใส่ยากไหม
ยากอยู่ มันงอกกัน
ใส่สายก่อนไหมล่ะ
ใส่ไว้อันนี้ไว้ล้างกัน
เออ นี่มันล้างง่าย
อ่า
เดี๋ยวมาดูใส่สายตัวนี้ครับ ยาวมาก
คือ
ติ๊กเกอร์ออกติดรถเลย
ไปตลาด
ห้าอะไรโถ
เฮ้
คือจะระบี
อีทงหาของกิน
เดี๋ยวชมกันในคลิปต่อไปครับ เอ้านี่ของใครวะเนี่ย โอ้รถพิเดตตัวนี้ล็อกกี้
อะไร